สามสิบสามสิบสามสิบ
สวัสดีค่ะ ดิฉันดาวบุช่วงนะคะ เป็นพัฒนากรประจำตำบลของนาเหล่าวันนี้เราจะมาเยี่ยมชมแปลงโคกหนองนาของแม่สุภาพเกตแผงค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุภาพ เกตุแพงค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายสมทรัพย์เกียรติแพงครับ
ค่ะ ก่อนที่เราสิมาเข้า อั่น ร่วมโครงการของโคกหนองนาของบ้านเรานี่นะคะ ของอำเภอนาวังเรานี่ แต่กี้มันเป็นพื้นที่เฮ็ดอิหยังอยู่เนาะค่ะ
แต่กี้ อั่น เนื้อที่นี่สามไร่นี่ปลูกอ้อยค่ะ
ปลูกอ้อยแม่นบ่ค่ะ ก็ได้ผลผลิตอยู่แม่นบ่ค่ะ ของ ของ ของแต่ละปีเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าเราคิดจั่งใด มีความคิดจั่งใดที่เราค่อยอยากเปลี่ยนแปลงพื้นที่ของสามไร่นี้ออกให้มาเป็นโคกหนองนาคะ
ก็ในความคิดของดิฉันเนาะค่ะ ก็คิดว่าถ้าปลูก ปลูกแต่อ้อยเราก็ ก็สิบ่มี อั่น อาหารการกิน แหล่งอาหารเนาะค่ะ แบบว่าถ้า ถ้ามาเฮ็ดโครงการโคกหนองนา เราเฮ็ดปลูกเองกินเองก็คือจั่งสิพอได้กิน เราก็สิบ่ได้พึ่งพาอาศัยทาง เอ่อ ไอ้พวกแบบว่าไปซื้อนำร้านค้าเนาะค่ะ ถ้าเราเฮ็ดเองเราก็สิปลูกนำไร่นำนาจั่งซี้ล่ะค่ะ หลายสิ่งหลายอย่างพอได้กินเนาะค่ะ
แล้วผลผลิตของเรานี่มันเป็นจั่งใดน้อค่ะ ปลูกอิหยังแหน่คะแม่
มี มีบัก อันดับแรกก็ บัก บักหุ่งค่ะ บักกล้วย แล้วก็ข่า บักพร้าว บักพริก ต้นแค ตะไคร้ แล้วก็บักฟักทอง บักถั่วฝักยาว แล้วก็บัก บักแตงหอมค่ะ แตงแตงไทย
นาว
แล้วก็บักนาว ทุเรียน บักไฟ บักขนุน หลายหลายอย่างค่ะ ที่อยู่ในสวนเรามี
เฮ็ดผสมผสานกันไปแม่นบ่คะแม่
จ้ะ จ้ะ
คือย่างเข้ามาคันอยากตำบักหุ่งก็มีบักพริก บักขี้เคีย บักนาวไว้เตรียมพร้อม แล้วบัดทีนี้ก่อนที่เราสิดำเนินของ อั่น โคกหนองนาของเรามานี่ ปลูกนั่นปลูกนี่นี่ เป็นจั่งใดน้อค่ะ ครอบครัวนี่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันบ่ มาช่วยกันเฮ็ด อั่น เฮ็ดโคกหนองนานำกันบ่
ก็
จั่งซี้น่ะค่ะ
ก็ ก็ช่วยอยู่ค่ะ ทางพ่อบ้านเพิ่นก็เฮ็ดช่วยนำดีอยู่ค่ะ เพิ่นก็เป็นฝ่ายจัดการเรื่องนี่ล่ะ ก็ปรึกษาหารือกันว่า เอ้อ สิหม้องนี้หม้องนี้สิปลูกอันใดแหน่ เราสมควรหม้องใดสิเอาปลูกต้นไม้ต้นใดใส่เนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ ทาง ทางในน้ำเราก็มีปลา
อ๋อ
อิ่มแล้วก็
เรามีปัญหาอิหยังบ่ในการปลูกนี่ มันเป็นหยังบ่ ดินบ่ดีบ่ หรือว่าอิหยังบ่จั่งซี้น่ะค่ะ หรือว่ามัน อั่น ผักเรามันเป็นโรคบ่จั่งซี้น่ะค่ะ
ก็ สภาพดินเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ขุดลอกใหม่ ก็หม้อง หม้องงาม หม้องบ่งามเราก็ปรับพื้นที่ไปนำ เพราะว่าเราวิธีการปลูกนี่เราก็ดายหญ้าเสียหญ้าแล้วเราก็เอาปกคลุมต้นไว้นะคะ บ่ให้อันนี้ มันก็เป็นผลดี พอเวลารดน้ำแล้วมันก็สิชุ่มชื้นนะคะ มันต้นบ่แห้งมันก็สิ สิ สิงามอยู่ตลอดนะคะ
อ๋อ
จ้ะ
มันเป็นเทคนิคของคุณ อั่น แม่สุภาพเนาะค่ะ ก็คือหญ้าของเรานี่เราบ่เอาไป
ค่ะ
<coughs> บ่เอาไปเผา
ค่ะ
บ่เอาไปหยัง เราเอามาปกโคนของต้นไม้เลยแม่นบ่ค่ะเป็นการคลุมดินเนาะค่ะในส่วนนี้ว่าเป็นอาหารดินไป
แม่นค่ะ จ้ะ
แต่ว่าตอนมาทีแรกแรกน่ะ ก่อนที่สิมีต้นไม้นี่
อืม
เห็นคุณแม่สุภาพว่าเอา เอาใบอ้อยแม่นบ่ค่ะเอามาปกตามคันคู
ค่ะ
อั่น คันนาทองคำแม่นบ่ค่ะ
แม่น
เพื่อว่าอิหยังคะ ค่อยได้เอามาปกไว้
อัน อันนี้เนาะค่ะ ดิฉันก็คิดว่า ใบอ้อยเรานี่ เวลาเรา เราสางอ้อยแล้วนี่ ก็คือบ่ต้องไปเผาถิ้มเนาะค่ะ มันมีประโยชน์หลายอย่างนะคะใบอ้อย มัน มันแทนการที่ว่าเรามาปกหน้าดินนี่ คลุมดิน ห่มดิน ห่ม ห่มต้นไม้นี่เป็นการดีค่ะ สิบ่เฮ็ดให้หน้าดินเสีย แล้วก็ปกคลุมมันสิ อั่น ชุ่มอยู่ตลอดค่ะ แล้วก็บ่เกิดโรคเด้อค่ะหัวหน้า แล้วหญ้าเราก็บ่ค่อยเกิดค่ะ ดีอยู่ค่ะ
อ๋อ มันเป็นเทคนิคที่เราใช้ประโยชน์ที่ให้เป็นอาชีพหลักของเราอยู่แล้ว
จ้ะ
ที่มันเหลือจากที่
แม่นค่ะ
อั่น ดีกว่าเราไปเผาให้มันเกิดมลภาวะ อ่า วะของทางอากาศเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เอามาใส่ในการปกคลุมพื้นที่นี่เพื่อกันหญ้ากันหยัง แถมเป็นปุ๋ยให้ อันนี้อิหยังคะนี่
อันนี้กบจ้า
กบแม่นบ่ค่ะอันนี้เลี้ยงไว้ท่าขายเลี้ยงไว้ท่ากินคะ
ค่ะ เอาไว้ถ้ากินค่ะ
เอาคือเฮ็ดมันดีแท้นี่แหม คือคลุมทั้งเทิงทั้งข้างล่างแท้
อั่น เราเฮ็ดกระชังแบบนี้เนาะค่ะหัวหน้า แบบว่าเราป้องกันบ่ให้นกมา มากินค่ะ
อ๋อ นกมันสิเข้ามากินกบ
คือจ้ะ นกมากินมันจะบ่เหลือค่ะ บัดทีนี้เราหม้องจั่งซี้เราเอาไว้เพื่อว่าให้กบมานั่งงอยแล้วก็กินหัวอาหาร เราก็มีหยังเราก็เอามาใส่ไว้มันก็กินค่ะ
อ๋ออาหารเอาไว้หม้อง หม้องหม้องโฟมที่ลอยลอยนี่แม่นบ่ค่ะ
จ้ะ แม่น
เอาอีหอยนี่เราเลี้ยงหรือว่ามันเกิดเอง
แซ่บแซ่บ
มันมาเองบ่
อั่น มันก็ ก็เลี้ยงไว้ค่ะ มีอยู่ในนี้มันก็ออกแม่แพร่ลูกขยายพันธุ์ไปเรื่อยเรื่อย เราก็กินอยู่ในนี้ล่ะค่ะหัวหน้า
อ๋อ กินอยู่ในนี้แม่นบ่
จ้ะ
อันนี้เป็นสระที่นอกเหนือจาก อั่น โครงการโคกหนองนาเนาะค่ะเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
เป็นพื้นที่ขยายผลออกมาเนาะ
แม่นค่ะ
อันนั้นผักชีเฉดน้ำบ่คะนั่น
แม่นค่ะ
อั่น เราได้กินบ่หรือเอาไว้ เอาไว้ให้ปลามันส้นซื่อซื่อ
ก็คนกินนำ อั่น ปลาก็กิน หอยก็กินเนาะค่ะหัวหน้า มันก็
อ๋อ
กินอยู่นำกันนี่ล่ะค่ะ
โอ้ แต่มีสองกระชังตัวนี้แหมแม่นบ่คะแม่
แม่นค่ะ
รุ่นเดียวกันบ่ กบสองกระชังนี่
ค่ะรุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันเนาะ
จ้ะ
อ๋อค่ะ อันนี้เป็นการขยายผลออกมานะคะ จากโคกหนองนาสามไร่นี่ออกมาขยายออกมา แล้วก็ได้สาสาหนึ่งโดยมีการเลี้ยงเลี้ยงหอยเลี้ยงกบแล้วก็มีปลาพร้อมนะคะค่ะแม่ อันนี้เป็นเป็ดนี่เราเลี้ยงมาโดนปานใดแล้วค่ะ
เลี้ยงมาได้สามสี่เดือนแล้วค่ะหัวหน้า
อืมมีจักโตค่ะเพิ่นนี่
อัน ตอนแรกเอามาหนึ่งร้อยตัวค่ะ บัดที่นี้พอเลี้ยงมามันได้ออกไข่เนาะค่ะ ก็เห็นผลผลิต ก็เลยเอามาลงอีกสามร้อยตัวค่ะ
อ๋อ
รวมทั้งหมดเป็นสี่ร้อยตัว
แล้วปัจจุบันนี้ได้ อั่น เขาว่าหยังคะได้ได้ไข่อะได้มื้อละจักฟอง ประมาณ
มื้อเช้า อันเพิ่นเก็บได้แปดสิบแปดสิบหกฟองค่ะ เป็ดเอามาใหม่เนาะค่ะ มาสามร้อยตัวเพิ่นก็เคลื่อนย้ายมาบัดที่นี่มันก็ มาฮอดแล้วมันก็ มาก็มาเริ่มเปลี่ยนอาหารเนาะค่ะ เปลี่ยนอาหารแล้วมันก็มาผลัดขน พอผลัดขนแล้วก็มาชะลอการหยุดไข่ ช่วงมาแรกๆไข่อยู่สองสามฟองนี่ล่ะเห็นมานำกระชังนะ
อ๋อ
บัดที่นี่พอหลังจากนั้นมาก็มากินกินอาหารเฮาแล้วมันก็เริ่มปรับสภาพเนาะค่ะหัวหน้า ก็มาเริ่มไข่ใหม่อีก ซึ่งไข่สามร้อยตัวนี่ก็ประมาณสิบฟองเนี่ยค่ะ เริ่มเริ่มไข่ใหม่ แต่ว่า เป็ดร้อยตัวนี้ได้แล้วอันเจ็ดสิบฟองค่ะ
อ๋อไข่ซุมื้อแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
แล้วสามร้อยตัวนี้เพิ่นบ่ทันได้ออกไข่เต็มที่เที่ยก็เลย
บ่ทันเต็มที่ค่ะ
ค่ะเพราะว่ามันอยู่ในช่วงของการผลัดขน
ผลัดขนอยู่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ผลัดขนเปลี่ยนแปลงสภาพร่างกายเนาะค่ะเนาะก่อนที่กันเป็ดมันสิไข่ออกมาเป็ดนี่แม่รู้จักชื่อพันธุ์บ่คะเอามานี่ค่ะ
จ้ะ เป็ดอันพันธุ์สีกากีแคมเบลค่ะ
อ๋อ เรื่องอาหารการกินของเป็ดนี่ล่ะค่ะแม่บ่ว่ามันเป็ดหลายนี่เป็นตาเปลืองหัวอาหารบ่ค่ะ
อันดับแรกนะคะหัวหน้าเดี๋ยวนี้ให้กินอยู่สามอย่างค่ะ หนึ่งหัวอาหารสองข้าวเปียกค่ะสามกับห้ำรุ่นรุ่นที่ไข่อยู่แล้วเฮากะกะ เอาเม็ดข้าวเปียกนี่กับหัวอาหารให้กินค่ะ
ผสมกันแม่นบ่ค่ะ
แม่นบ่ค่ะให้เป็น
ให้เป็นอย่างเป็นอย่าง
เป็นอย่างค่ะ ค่ะแล้วบัดที่นี้เป็ดสามร้อยตัวนี้ มันเพิ่งแบบว่าปรับสภาพอยู่เฮาก็เลยให้กินแบบหนึ่งมีมีหัวอาหารมีข้าวเปียกแล้วก็มีห้ำค่ะให้ผสมกันแบบว่าให้กินไปเรื่อยๆแบบว่ามันสิปรับเนาะค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าก็เริ่มอ้วนมาแล้วค่ะ เริ่มอ้วนมาแล้ว
แล้วกอกล้วยนี่เด้อค่ะต้นกล้วยกับบักแตงบักอิหยังนี่แหม
อันนี้ จ้ะอันนี้คือเป็นอาหารเสริมค่ะ
เอามาจากใดนี่
อาหารเสริมคือเพื่อว่าให้กินมันสิเกิดการเออเพิ่ม ลดต้นทุนนะคะ การลดต้นทุนของเฮา ก็ให้กิน เพิ่นอยากเพิ่นก็มากินบ่อยากเพิ่นก็ไปนอนเพิ่นก็ไปกินข้าวเปลือกค่ะ
เอามาจากใดเอามาจากโคกหนองนาเรานี่บ่
จ้ามาจากโคกหนองนาค่ะ
ที่เราปลูกไว้หลายหลายอะเนาะ
แม่นค่ะ
อั่นฮอดเวลาก็คันได้ ได้อิหยังก็เพิ่นว่าหยังก็ได้ อั่น ได้ลูกมันบ่เราก็ตัดเอาลำมันมาให้เป็ดกินโอ้ได้
จ้า
คนที่สนใจที่สิเฮ็ดโคกหนองนาคือกันกับแม่เนี่ย
หลายต่อเนาะค่ะ
อ่า คนที่เขาเจ้าสนใจนี่แม่สิ แม่สิแนะนำเขาเจ้าว่าจั่งใดแหน่น้อค่ะ
ค่ะ ก็ดิฉันเนาะค่ะก็เพิ่งเริ่มต้นเฮ็ดใหม่ก็ยังบ่ทันได้ อั่น ก็ค่อยค่อยศึกษาหาความรู้ไปเนาะค่ะ ถ้าสิว่าเฮ็ดโลดก็ก็ยังบ่ทันได้นี่ก็ถ้าอยากเรียนรู้อยากเฮ็ดนี่ก็ลองมาเบิ่งในแปลงของดิฉันน่ะค่ะ ก็มาเบิ่งแล้วก็สิอธิบายให้ฟังนะคะว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งใดเนาะค่ะ แต่ว่าเฮ็ดแล้วดีค่ะ ตอบโจทย์ดี เพราะว่าเราลงมือทำคือคำตอบค่ะ เพราะว่าเราเฮ็ดแล้วเราก็ได้ผลผลิต เราก็ภูมิใจตรงนี้ค่ะหัวหน้า ได้กินได้ได้ใช้ได้ทาน ได้บริจาคได้ทุกทุกอย่างหลายหลายอย่างค่ะ คือดีค่ะ
อ่า ผลผลิตของเราเนี่ยค่ะ ที่มันได้ออกมานี่ เรา อั่น เอาไปได้ขายบ่น้อค่ะ หรือเราสิไปขายอยู่หม้องใด หรือเรามีแต่เฉพาะเอาไว้กินกับแบ่งปันหมู่ซื่อซื่อ
เออ ก็ก็ได้กินได้ทานได้แบ่งปันเพื่อนบ้านพี่น้องเนาะค่ะ เหลือหั้นก็ได้ขายอยู่ค่ะหัวหน้า ขายหม้องขายเราก็ไปขายในหมู่บ้านชุมชนเนี่ยค่ะ
อ่า ได้ขายดีบ่คะแม่
ในบ้านตัวเอง
แต่ละมื้อเบิดบ่
พอได้ขายอยู่ค่ะ
พอได้ขายอยู่เนาะ
จ้ะ
คันเฉลี่ยเบิ่งแล้ว มื้อที่บ่ได้ที่แท้นี่ เราได้จักเงิน ได้มีเงินมื้อละจักบาท
คิดเฉลี่ยก็ถึงมื้อละสามร้อยอยู่ค่ะ
ถึงมื้อละสามร้อยเนาะก็ถือว่าเป็นค่าแรงขั้นต่ำได้อยู่เนาะค่ะ
ค่ะ
แล้วมื้อที่ได้ขายหลายหลายนี่ตกมื้อละจักบาทคะแม่
มื้อขายหลายหลายเนาะหัวหน้ามันก็เพิ่งออกเนาะค่ะ
จ้า
ของก็เพิ่งออกก็ได้มื้อละเจ็ดแปดร้อยถึงพันอยู่ค่ะ
โอ้ ได้ก็หลายค่ะแม่ นี่เป็นหม้องที่เราเอามาจำหน่ายแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
จำ จำหน่ายอยู่หม้องนี้หม้องเดียวเลย บ่ได้เอาไปขายหม้องอื่นแม่นบ่ค่ะ
แม่น
ค่ะ มีหยังแหน่คะแม่ ของมื้อนี้
อยู่ในอยู่ในร้านเราเนาะค่ะก็มีพริก มีขิงดอง มีมะม่วง แก้วขมิ้น แล้วก็อันกล้วยทอด กล้วยสุกค่ะ นี่ก็หมากแตง แตงไทยค่ะ อันนี้ส้มโอ มีฟักทองค่ะ ร้านนี้ก็มีมะพร้าวนะคะ บักแป้นหอม อันนี้มะพร้าวน้ำหอมค่ะ นั่นมะพร้าวใหญ่เราค่ะ มีแตงไทยค่ะ ออกจากสวนมื้อเช้าไปเก็บมื้อเช้าเลยค่ะ
ป๊าด อันนี้หน่วยน้อยนะเนี่ย อันนี้อุ้มบ่ไหวเลย
อันนี้เราเราเฮ็ดเองทำเองปลูกเองค่ะ
สวนปลอดสารเนาะค่ะเนาะแม่เนาะ
จากสวนปลอดสารค่ะ
มีบักพร้าวไฟบ่ค่ะ บักพร้าวกะทิบ่
แม่นค่ะมะพร้าวไทยค่ะ อันนี้มะพร้าวน้ำหอมหน่วยหนึ่ง
ขายจั่งใดค่ะ
อันนี้ลูกละสิบห้าจ้ะ อันนั้นโลละสิบบาท อันผักหอม อันนั้นลูกละสิบห้าแตงไทยเท่ากับลูกสิบห้าบาทค่ะ จ้ะ
ราคากันเอง
ขาย จ้ะขายบ่แพงหรอกค่ะขายให้เพื่อนบ้านเรากินจ้ะเท่ากับบ่ได้ใส่สารเคมีหยังค่ะ คือเฮ็ดแบบ
ปลูกเองใช้เอง
ใช่
บ่ได้ใช้สารเคมี ส่วนมากเราสิเฮ็ดน้ำหมักเองเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเราได้รับการอบรมมาแล้ว
แม่น ค่ะ
มุมนั้นเด้ มุมนั้นเฮ็ดอิหยัง
พวกนั้นแม่ค้าน้อยขายไข่
ไข่นี่มีหลายขนาดเนาะค่ะเนาะ
อันนี้หลายไส้ค่ะ
แยกจั่งใดเนาะค่ะในการแยกไข่นี่
อันนี้ไส้ใหญ่ค่ะขนาดไส้ใหญ่
อืม
อันนี้เขาสิขายอยู่ อันแผงละร้อยสามสิบค่ะ
แผงละร้อยสามสิบ
เพราะว่าเราคัดออกมาทำความสะอาดแล้วเราคัดขายไข่สดๆทุกวันค่ะ
ค่ะ อั่น เราได้ขายซุมื้อบ่ค่ะแม่
ขายทุกมื้อค่ะ
อ๋อ ขายซุมื้อ ก็มี อั่น คนทำความสะอาดให้เนาะ
จ้ะอันนี้ลูกสาวจ้ะ
นี่เนาะ อ๋อ ลูกสาวเป็นครอบครัวที่มีความอบอุ่นเนาะค่ะ ช่วยร่วมแรงร่วมใจกันในการ การเฮ็ดเรื่องของการทำมาหากิน การเฮ็ดของโคกหนองนาเนาะค่ะเนาะ คันว่าเฮ็ดผู้เดียวมันก็ไปบ่ได้ มันก็ต้องช่วยกันทั้งครอบครัวแม่นบ่ค่ะ แล้วก็เฮ็ดให้ครอบครัวมีกิจกรรมที่ทำร่วมกันเนาะ มีความสุขบ่ค่ะ
มีความสุขค่ะ
<laughs> เห็นหน้ายิ้มเลยก็นั่นล่ะค่ะ
ขายของทุกวัน ขายของทุกวันรับรับเอ่อรับเงินทุกวัน
อ๋อ ค่ะ
แบ่งปันกันค่ะ
อ๋อ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณทางคุณแม่สุภาพ เกตุแผง แล้วก็ครอบครัวนะคะ ที่มาให้ความรู้ มาให้ อ่า เรื่องของการเฮ็ดโคกหนองนาว่ามันได้ผลผลิตได้ส่ำใด การขยายผลออกจากโคกหนองนามาเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
ค่ะ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอนาวังก็ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ